ทีวีผมจะมาเล่นเกม Minecraft ใน part ที่ 36เองครับ ตอนนี้ผมก็อัปเดต Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง เรียบร้อยแล้วเองครับ โอเคเราสักครู่เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟก่อนแป๊บนึงครับ โอเคเหมือนว่าเราต้องอัปเกรดนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันอัปเดตใหม่ใช่ไหม ความเยอะกับความกว้างมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยกับสภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนกันครับ นะผมต้องกดอัปเดตใหม่ครับ โอเค เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำก่อนไปหนึ่งครับ ก็เลยไม่อัดต่อ ที่จริงผมคิดว่าอัดเจซีไฟแต่ว่าอัดเจซีไฟเยอะเกินไปก็ไม่ดี เอาเกม Minecraft บ่อยๆบ้างไง แล้วผมก็ไม่ค่อยสร้างบ้านบ่อยสักเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยครับ คือผมไม่เก่งเรื่องสร้างบ้านบ่อยครับ เก่งในแค่การสร้างง่ายๆอย่างแค่นี้ นี่การสร้างบ้านผมก็พอเก่งประมาณนึงนะ แต่ไม่เก่งถึงขั้นมืออาชีพเหมือนกันนั้น ถ้าเกิดคุณเห็นว่าผมมีหมวดครีเอทีฟคือมีหมวดครีเอทีฟเพื่อตอนนั้นผมถ่ายรูป ถ่ายรูปเพื่อทำปกไง แล้วก็กัน creeper แต่ แต่โผล่ตัวหน้าตายก็ปุ้มอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมก็ปรับเป็นโหมด Survival อะรอไปดูครับ โอเคครับ เป็นโหมดนี้ครับ ไหนดูสภาพมันมันเปลี่ยนไปเปล่า เออก็ไม่เห็นเปลี่ยนไปมากนะ ไม่เห็นดูสูงขึ้นด้วย โอเคคือว่าดีนะครับ เดี๋ยวทำบ้านต่อให้กัน เดี๋ยวผมจะปักคอสลงข้างล่างแล้วกันพวก creeper กับพวกอะไรให้เกิด เออ เก็บตก มันไม่เปลี่ยนไปมากเลยแฮะ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ยังคงเหมือนเดิมฮะ ไม่มีสภาพอากาศเปลี่ยนไป เออก็คือว่าดีครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมอยู่มันกลายเป็นภูเขาโคตรสูงขึ้นมาเนี่ยจบ ชิบหายผมจะไม่คาบโลกเลย ผมไม่มีเหตุ เมนกรรมเมนกรรมเมนกรรม อ่า เดี๋ยวผมก็เอาไปคาบทำเป็นการ์ตูนเห็ดหมดแล้วมึงเอ้ย ครับ คือตอนนี้ผมตัวกัดตัวไง ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะ เป็นกลุ่มที่แบบว่า คนข้างบ้านผมติดโควิด ไปไปโจม เออ เนี่ยผมจะคัดคอแล้วผมก็จะสเก็ตทัน กด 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 นี่ก็มองเห็นเป็นมากเลยฮะ โอเค ขุดเข้าไปครับ <coughs> โอ้ย โอ้ย ผมโดนตรวจจมูกเมื่อวานแม่งโคตรเจ็บเลย แขนโชคร้ายโดน ล้วงจมูกไปสอง รูอีกหัก แม่งโคตรแสบเลย เฮ้ยผมก็ขึ้นสี่เปอร์เซ็นต์ไป อ๋อนั่นบอกคิดแล้วว่าเขาทำงานกัน ไม่รู้ว่าคนข้างบ้านผมติดโควิดนานแค่ไหนไม่รู้กันฮะ แต่ผมก็เก็บผมต้องกับตัวเองคิดเนี่ย โอ้ยเหมือนว่าที่กดจะเริ่มพังแล้ว กูถึงเยอะมากพอเพื่อจะ โอเค เดี๋ยวไปครับที่ขุด อันนี้ผมก็ต้องหาปักคอข้างล่างแล้ว เอาตู้ก่อนครับ เอาลงข้างล่าง เอาที่ขุดมา แกะ ย้ายขุดไปข้างบนดีกว่า ในตัวครับข้างบน ผมคิดว่าจะได้ไหมครับร้อยวันดีไหม แต่ว่ามันก็ไม่ดีครับ เพราะว่าไงไหม ผมตัดต่อไม่ได้ กลัวว่าคือขี้เบโทรศัพท์ของเครื่องนี้มันจะเต็มด้วย ก็เลยไม่ตัดต่อกัน คือแม้ผมจะตัดต่อเป็นเถอะนะ แต่ว่า โอ๊ย ที่ผมเคยตัดต่อก่อนนะ ตัดต่อคลิปเนี่ย แต่ผมตัดต่อเป็นนะ แต่ก็แค่ไม่ค่อยจะตัดต่อบ่อยเท่าไหร่ ไม่ได้คือไม่ได้ขี้เกียจตัดต่อนะ แต่แค่ว่าการตัดต่อมันใช้พื้นที่โทรศัพท์เยอะแน่ ก็เลยได้ใจให้ตัดต่อให้กัน ถ้าเกิดจะตัดต่อเนี่ยต้องรอโทรศัพท์ที่โคตรจะแรงกว่านี้ ผมค่อยจะตัดต่อ ยี่ห้อโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็แรงอยู่พอควรนะ แต่ผมกลัวว่ามันมีพื้นที่ของเกม Free Fire กับที่เกมอื่นๆน่ะ มันจะเยอะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เก้าคูณเก้าบล็อก เก้าเก้าเรียบร้อย ให้เปล่าวะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า ตรงนี้ถึงเก้าใช่ไหม หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำการ ปูพื้นที่ เป็นบ้านลอยฟ้า แต่ผมก็ต้องทำการหาเหล็ก ก่อนอื่นทำท็อตก่อนได้ไหมเนี่ย ขอทานหน่อยจะทำท็อต เออหมูก็ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกี้ผมหมูคิดเหรอ เดี๋ยววางท็อตไปที่หน้าพื้นก่อน เป็นตัวดีไอ้ท็อตเนี่ย ท็อตมันก็ไม่เป็นไงนะแต่ข้างล่างสิแปลก เพราะข้างล่างเนี่ยมีซอมบี้เกิดแน่ แต่คอยมาใต้บ้านเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปการไป หา ขุดถ่านเพิ่ม หาถ่านเพิ่มมาทำบ้านต่อเนี่ย มาทำ ท็อตแล้วก็ไปหาตรงถ้ำ ครับท็อตท็อตท็อต เราก็ทำสิบสองอัน มีท็อตประมาณสิบสองอันก็พอเนี่ย แต่ก็นอนซะ เอา นอนสิหก อืม ถ้าผมไม่นอนบ่อยไฟเข้าผมโกรธแน่ เดี๋ยวผมเอาของไปเผาก่อน โอเคฟาร์มหินต่อกัน เห็นไหมหินผมก็ยังเยอะอยู่ไง ผมก็มีคอสโอ้ยปักแล้วแต่พวกมันเกิดนี้ตอนที่อยู่ถ้ำ แล้วผมก็ไปหาขุดเอก มาซิมาซิจะตี โอ้ย จบโอ้ได้ธนูด้วย มันเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เอ้า แต่ก็สั่งเถอะไหนก็เตะหาน แต่ไม่เจอแต่ผมจะไปขุดปีนลงข้างล่างใช่ไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้มีอีก อ๋อเป็นทางขึ้นไปทางนึง แต่คอนให้หมดก่อนดีกว่านะ อ่ะ เจอทางขึ้นไปข้างบนให้ได้ครับ ไปขึ้นทางนี้อ่ะดีฮะ เอ้ยเอาทางนี้ไปทางขึ้นฮะ เฮ้ย โว้ย ทำไมช่วงนี้จามบ่อยแปลกๆ ไม่เจอเหตุเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตรงถ้ำอื่นนะ โอ้ยตามไม่สักทีไหม โอเคขึ้นไปข้างบนกัน เออ เอา เอาให้ตายเถอะ รอสักครู่กันครับ โอเคทำบ้านในท่อนนี้ครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ ค่อยกดอย่าให้กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่จากผมด้วยครับ ค่อยเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ